กราบสวัสดีบรรดาผู้ที่เลื่อมใสและเคารพศรัทธาในพระเดชพระคุณ หลวงปู่ย้อยปุญญมีวัดอัมพวันอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี วันนี้มา ทำความรู้จักกับ อีกหนึ่งตะกรุดยันนะครับ นั่นก็คือ ตะกรุดยันพระคาถาชินบัญชร ซึ่งปัจจุบันนั้นเป็นสมบัติของพี่ ต่อเสาไห้นะครับ ซึ่งกระผมก็เคยได้สัมผัสแผ่นจริงที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้ทำการจารอักขระเลขยันต์ลง นะครับ พระคาถาชินบัญชรนะครับ เป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์นะครับ สืบเนื่องมาจากประเทศลังกา นะครับ หรือรัฐศรีลังกา นะครับ อันเป็นดินแดนบ่อเกิดแห่งพระพุทธศาสนา อันท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโคสิตาราม นะครับ หรือสมเด็จโตที่เราเรียกกันอย่างคุ้นเคยกันนะครับ ท่านได้ค้นพบพระคาถานี้นะครับในคัมภีร์โบราณและนะครับได้ ดัดแปลงแต่งเติมแก้ไขนะครับร้อยกองใหม่ให้เกิดเป็นฉันทลักษณ์ที่มีความลงตัวกัน โดยผู้ที่ได้สวดภาวนาพระคาถาชินบัญชรนี้โดยเป็นประจำ เสมอเหมือนจะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง ซึ่งนัยยะสำคัญของพระคาถานั่นก็คือการอัญเชิญนะครับพระอรหันตขีณาสพต่างๆนะครับมาสถิตอยู่ทั่วบริเวณสารพางกายของเรา ผู้ใดมันสวดมนต์เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ นะครับ จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองศัตรูไม่กล้าทำร้ายเกรงกลัว เป็นเมตตามหานิยมขจัดภัย คุณไสยต่างๆนานา คุณไสยมนต์ดำไม่สามารถทำอันตรายได้ นะครับ และพระคาถานี้ นะครับหลวงปู่ย้อยท่านได้นำมาลงจานเป็นตะกรุดนะครับ ซึ่ง นะครับชั่วชีวิตของผมประมาณ 30 กว่าปีเนี่ยที่เกี่ยวศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอักขระเลขยันต์มาโดยตลอด ก็ น่าจะคาดเดาได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์หรือเป็นพระสงฆ์รูปเดียวที่นำพระคาถาชินบัญชรมาจารลงเป็นพระยันต์โดยการเดินกลด้วยม้าหมากรุกนะครับ ตามแบบกรรมวิธีโบราณอาจารย์ เป็นช่องตาราง 23 ช่องนะครับ กว้าง 23 ช่อง ด้านยาว 23 ช่อง กว้าง 22 ช่อง นี่ครับ ตารางนะครับ 23 ช่อง คูณ 22 ช่อง ผมลองเขียนนะครับ แล้วก็ไล่ตามตัวคาถาชินบัญชรนะครับ ที่หลวงปู่ย้อยท่านได้เขียนและได้จารไว้ในแผ่นทองแดง นะเป็นทองแดงยุคเก่านะครับ ประมาณช่วงปีปลายปี 2500 นะครับ ต้นปี 2500 ปลายปี 2499 นะครับ ซึ่งเป็นทองแดงยุคเก่าค่อนข้างที่จะหนา แล้วก็เป็นโลหะ ที่ค่อนข้างที่จะ มีความพรุนของเนื้อโดยธรรมชาติ นะครับนี่คือตัวอย่างที่ผมลองตีแผ่และลองไล่เดินกลม้าหมากรุก ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งครับเนี่ยจุดนี้ นะหลวงปู่ลงจริงๆแผ่นแค่ประมาณ4 นิ้วครึ่งไม่เกิน5 นิ้วครับประมาณ4 นิ้วครึ่งอันนี้ผมเขียนช่องละเซนนะครับเนี่ย เกือบ9 นิ้วนะครับ ในขณะคนวัยหนุ่มสายตายังไม่ค่อยสู้หลวงปู่ยังไม่ค่อยได้เลย นะครับท่านก็จะเดินเป็นกลม้าหมากรุกนะครับเวียนขวานะ ชะยาสนากะตา พุทธา เชตวามา รัง สวา หะนังเป็นต้นนะครับเดินเวียนขวาเดินมาหมากรุกจนจบนะครับบทสุดท้ายคือบทที่15นะครับจริงๆแล้วจะจบที่คำว่านะแค่โยตรงนี้นะ ทิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวปาริโตจารามิชิตปัจเจเรติอีกประมาณ12 ตัว10 กว่าตัวเนี่ยก็คือหลวงปู่ท่านจะไม่ได้ลงนะครับแล้วก็สันนิษฐานว่าที่ว่างไว้เหลือนี่ก็คือองค์พระ นี่คือพยัญพระคาถาชินบัญชร ที่ไม่ได้เขียนเป็นตัวคาถาแต่เดินเป็นกลม้าหมากรุกอย่างพิสดารโดยหลวงปู่ย้อยปุญญมีวัดอัมพวันอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีครับ คำแปลของพระคาถาชินบัญชรโดยย่อ พระพุทธเจ้า ผู้ประทับนั่งอยู่บนชยบัลลังก์ทรงพิชิตพญามารธิราชผู้พรั่งพร้อมด้วยเสนา ราชพาหนะแล้ว ได้เสวยอมตรสคืออริยสัจธรรมทั้ง4ประการ และ ข้าพระเจ้าขอนมัสการพระพุทธเจ้าทั้ง28พระองค์ผู้ทรงพระนามว่าพระตัณหังกรเป็นอาทิ พระพุทธเจ้าจอมมุนีทั้งหมดนั้นข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเศียรเกล้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่บนศีรษะพระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสองพระสงฆ์องค์บ่อเกิดแห่งความดีอยู่ที่อุระพระอนุรุทธะอยู่ที่ใจพระสารีบุตรอยู่ที่เบื้องขวา พระโมคคัลลาอยู่เบื้องซ้ายพระโกณฑัญญะอยู่เบื้องหลังเป็นต้น ดังนี้แล้ว รวมไปถึง อำนาจแห่งพระพุทธมนต์พระคาถานี้จงปกป้องคุ้มครอง ผู้ที่ สวดสาธยายหรือภาวนาให้ปราศจาก อกุศลทั้งปวง คุ้มครองป้องกันภยันตรายเจริญด้วยโชคลาภเงินทอง เมตตามหานิยมครอบจักรวาล เป็นมหาอธิษฐานถ้าไม่เหนือแห่งกฎของกรรมแล้วไซ พระพุทธมนต์คาถานี้ย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ดังนั้นท่านใดมีตะกรุดพระคาถาชินบัญชรนี้เปรียบเสมือนการที่เราได้มี เกราะหรือเครื่องมงคล หุ้มห่อตนหรือป้องกันตนไม่ให้ตกอบายภูมิ รวมไปถึงสามารถอาราธนาทำน้ำพระพุทธมนต์ดื่มกินและประพรมคนในครอบครัวเพื่อบังเกิดความเป็นสวัสดิมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกเมื่อเทอญ